โอเคครับ ก็สวัสดีเด็กๆ น้องๆหนูๆทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะ เออ ก็เดี๋ยววันเนี้ยเดี๋ยวพี่เนี่ยจะมาโอเค ก็เดี๋ยววันเนี้ยพี่อ่ะจะมาซื้อรหัส Free Fire นะครับ พอดีแบบเลิกเล่น Free Fire ไปนานมากเลยนะทุกคนผมก็แบบไม่ได้ซื้อรหัสเลยนะครับ วันนี้ก็จะมาซื้อรหัสเล่นนะครับแสนอะไรอย่างเงี้ยบอกเลยนะครับ เออ ก็ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ อย่าลืมไปโหลดเกมนี้กันก่อน เกมอะไรสนุกจริงนะ เล่น Free Fire เล่นอะไรเบื่อมาเล่นเกมนี้ ไปดูกันนะครับ
เฮ้ยบอลเล่นอะไรอยู่วะ
ฮะ
เล่นอะไรอยู่วะ
นี่เลยมาดู หากใครกำลังหาเกมดีๆนั้น เราแนะนำเกม Bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดรแล้วก็อย่างนะครับเกมนี้นะมีคุณภาพเสียงนะครับที่ดีเยี่ยมเลยนะครับ แล้วก็ ต่อสู้ในกลยุทธ์ที่ดุเดือดนะครับผมเนาะแล้วก็สามารถไปทำ quest ต่างๆ กันได้ด้วยนะครับ เกมนี้ก็ค่อนข้างที่จะสนุกเลยนะครับผมเก็บแต้มอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมกดเก็บตังค์ซื้อตัวละครอะไรอย่างเงี้ย เออทุกคนก็อย่าอย่าลืมไปโหลดกันด้วยนะครับ ใครสนใจโหลดก็ใต้ลิงก์ description หรือว่าใต้คอมเมนต์นะ ผมจะทิ้งเอาไว้นะ ทุกคนไปโหลดกันเยอะๆนะครับ แล้วก็ยังมีตัวละครให้เลือกอีกมากมายเลยนะครับ โอ้โห แบบเยอะจัดเลยนะครับทุกคน
เป็นไง เข้าใจยังเกมที่บอกไปอ่ะ สนุกปะลองเล่นยัง
นก นก
สนุกปะเออ
นก
ไปหาโหลดกันเยอะๆนะทุกคน เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description แล้วไม่ก็ใต้คอมเมนต์เลย อยากรู้ต้องทำยังไง ใต้คอมเมนต์
ใต้คอมเมนต์
อยากสนุกต้องทำยังไง ใต้คอมเมนต์ อย่าลืมไปโหลดกันเยอะๆนะคนดู จุ๊บๆ
ดูเสร็จแล้วใช่ปะเออ มันเป็นเกมเนี้ยทุกคน เกมอะไรนะ Bleach เทพมรณะอะไรก็อย่าลืมไปโหลดนะครับ ใครที่จะโหลดนะ เอางี้ดีกว่า ใครที่โหลดแล้วอ่ะคอมเมนต์ไว้เลย ขอโหลดจริง ผมจะสุ่มคอมเมนต์แจกรหัสนะครับ แต่ผมจะไม่บอกนะว่าเป็นรหัสแบบไหน แต่รหัสมีของแน่นอนเนาะ ก็จะสุ่มแจกนะ ก็อย่าลืมกดดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะครับ แล้วเดี๋ยวคอมเมนต์ไว้เลยว่าโหลดแล้ว โหลดแล้วอะไรประมาณนี้นะ อย่าลืมไปกดโหลดกันด้วยนะ เออผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ เออ โอเค เดี๋ยวเนี้ยผมจะโพสต์ก่อนนะครับว่าผมจะซื้ออะไร อันก็คือเอาจริงๆอ่ะผมโพสต์ไปแล้วแหละ เออระหงรหัสอะไรอย่างเงี้ย เราไปดูกันดีกว่าทุกคน ว่าเราแบบผมเอาจริงๆนะ ผมโพสต์ไปแล้วด้วย คือ ผมก็อยากรู้ว่ามันจะมีรหัสไหนตึงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ย โอเค เดี๋ยวจะ โอเค เราจะไปดูนะครับว่านี่ครับผมโพสต์ไปแล้วนะประมาณแปดนาทีที่แล้วนะครับ ดูโหโรงพยาบาลอ่ะ บานเฮียอะไร มีมีไม่กี่คนเองทุกคน เออ มีอะไรบ้างเนี่ย มีแค่นี้อ่ะ อ๋อ โอเค มีประมาณนี้นะครับทุกคน ประมาณนี้ เฮ้ย เชดปืนสามบอก เฮ้ย สุดไปปะ เฮ้ย ผมมีเพื่อนด้วยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองโทรคุยดู <coughs> ฮัลโหลครับน้องชาย น้องชายได้ยินผมปะวะ
ไม่ได้ยินเลยครับเสี่ย
อ๋อ น้องชายมีรหัสขายพี่เหรอ
ครับผมเสี่ย
อ๋อ ขายเท่าไหร่อ่ะ
เจ็ดพันครับเสี่ย
โอ้โห เจ็ดพันเลยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
มันมันแพงเกินไปปะ
พี่ดูก่อนมันมีอะไรบ้างมีเคตั้งเอ็มพีซองเนี่ย
โห ใช่เหรอ
ของแรงๆทั้งนั้นเลยพี่
แล้ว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 ผมซื้อนี่จะโดนเกรียนไหมอ่ะ
โอ้ยไม่มีครับ
จริงเหรอ
ครับผม
ไม่ไม่ไม่โดนเกรียนเหรอ
ไม่มีครับไม่มี
ลดอีกนิดไม่ได้เหรอ
นี่ล่าสุดแล้วนะเนี่ยของตึงๆทั้งนั้น
เอาแล้วทำไมถึงขายอะครับ เลิกเล่นเหรอหรืออะไรยังไง
คือช่วงนี้ช็อตด้วยแหละครับ
อ๋อ ช่วงนี้ช็อต ช่วงโควิดใช่ไหมเข้าใจแหละ
ครับผม
นัดเจอได้ไหมอ่ะแบบนัดต่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่
ใครแพ้เสียรหัสอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยอย่าเลยดีกว่าครับ
อ๋อ ขายเท่าไหร่ฮะเจ็ดพันนะ
ครับผม
ผมกลัวโดนโกงอ่ะผมขอเข้าไปดูของได้ไหมอ่ะ
ได้ครับได้ครับ
อ๋อ จริงปะเนี่ย
จริงจริง
ให้ผมเข้าไปดูก่อนได้ใช่ปะ
ให้เช็คเลยครับให้เช็คไม่มีเกียร์
เอางี้ งั้นน้องเอารหัสมาในแชทพี่เลย เดี๋ยวพี่ไปดู
พี่ครับเสี่ย
โอเค ตอนนี้ น้องเขาให้รหัสผมมาละ แต่ผมไม่รู้ว่าผมจะเข้าได้หรือเปล่า น้องเขาโกหกหรือเปล่าอะไรเงี้ย รหัสมันคุ้มนะตั้งเจ็ดพันอะไรอย่างเงี้ย เอางี้ใครอยากให้ผมแจกง่ายๆนะครับ ใต้คอมเมนต์ไปโหลดเกมมา แล้วพอโหลดเสร็จแล้วบอกผมนะครับ ว่าโหลดแล้วนะครับ เออ ผมแจกจริงนะ แต่ผมจะผมจะไม่เลือกเองนะครับ ผมจะให้เว็บมันแรนดอมสุ่มนะครับ ว่าใครจะได้ไปเนาะ โอเค ตอนนี้ผมได้เข้ารหัสน้องเขามาละ ดูซิว่าจะเป็นยังไง มันจะคุ้มตรงปกหรือเปล่า อย่าลืมติดตามกันด้วยนะ เฮ้ยลุ้นนะ อ้าว ไอ้เหี้ยรหัสไก่อะ อ๋อ เฮ้ย ทุกคน ถือว่าสวยนะ อันนี้เป็นเซตผู้หญิงนะ แต่ผมผมใส่ไฮไลท์นะครับ เออ เราจะมาดู อันนี้ เย้ใส่ไฮไลท์ เท่ว่ะ เดี๋ยวมาดูการแต่งตัวกันก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้าง เย้แค่มีโลนด้วย ทุกคนเสื้อหัวแลนะ หัวไซตามะ แล้วก็หัวปัดเป๋นะครับ อันนี้ผมพอจำได้อยู่ หัวขาวอ่ะ อืม หัวขาวนะครับ โอเคก็คร่าวๆก็ประมาณนี้แหละ สายไฮไลท์จะมีหรือเปล่ายังไม่รู้เลย เฮ้ย ผ้าปิดปากอันเนี้ย สายไฮไลท์ควรมีนะผ้าปิดปาก เราไปดูกัน เยส เสื้อปีกนกว่า ก็พอทันกิจกรรมนี้อยู่นะครับ แต่ไม่ได้เติมนะครับ แม่งแพงไอ้เหี้ย อ่า นี่ไงเกาะ อาร์ ยู เค มี เอซุส นะครับ เอ้ย มีเสื้อนี้ด้วยนะครับ อันนี้ผมเคยเห็นเขาโพสต์ลงเฟซนะครับว่าไอ้เหี้ยแม่งมืดว่ะ ผมเคยเห็นโพสต์เขาโพสต์ลงเฟซนะครับว่านำกลับมาขายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอ้ย โอเค เราจะไปดูกางเกงกันครับ กางเกงไฮไลท์ไม่มีผมก็ไม่เอาเด้อ โอเค มีกางเกงบาวันพอรับได้ ไฮไลท์นะครับ โอเค บาวันชมพู เยส อะไรเนี่ย ยากุซ่านะครับ อ่า มีเลดไลท์ โอเค ครบ เลด เอ้ย ปีกนกก็มี เฮ้ย สุดโพดอ่ะ น้องๆ เอางี้ ไลค์เนี้ย ถ้าถึง ยี่สิบ ไลค์ พี่แจกรหัสละกัน แล้วก็ไปโหลดเกมด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์ โหลดเฉพาะลิงก์ที่ผมกดให้ให้ให้เท่านั้นนะ ถ้า Play Store แล้วบอกว่าโหลดแล้วผมไม่ให้นะครับ ผมบอกแค่นี้แหละ เฮ้ย ถือว่าเซตไฮไลท์ครบนะทุกคนดูดิ
I'm the leader of the pack.
เฮ้ยถ้าถ้าตรงปกนะครับ
I'm the leader of the pack.
ถ้าตรงปกโอเค ครบนะครับ ถ้าครบมาดูปืนกันก่อนนะครับ ปืนนี่เราขาดไม่ได้นะครับ เยส มี เอ็ม โฟร์ เอ วัน นะครับผม เอ็ม โฟร์ โอเค เอ เค โอเค เอ เค เอ็ม สิบสี่ สกา พร้อมทุกคน แล้วก็มี เอ็ม แปด ด้วย เฮ้ย ทำไมเขาใช้อันนี้วะทุกคน ผมขอใช้อันนี้แล้วกัน แล้วก็มี เอ่อ เอ็น เก้าสี่ นะครับ ลั่นสอง เอาง่ายๆ รหัสเนี้ยครบอะ โอเค เอส เค เอส นะครับ แล้วก็ เฮ้ย เอ็ม หกสิบ อี โว ผมเห็นเขาโพสต์กันเยอะแยะ แล้วก็มีอะไรเนี่ย อี โว เหมือนกันนะ โอเค วาย เอส เอ้ย นั่นมันโชค วี เอส อันนี้เป็น เอ็ม พี สี่สิบ นะฮะ ถือว่าครบเลยทีเดียว แล้วก็อะไรเนี่ย M อ๋อ ซองนะครับ ซอง ซองเวลเจ็ด อ๋อ ซองม่วง อ้าว ซองม่วงเช่าเว้ย เออ แต่มี ดีแท็ก โอเค รับได้ แล้วก็คา ก็ของคร่าวๆก็ค่อนข้างเยอะนะ น้องๆ เออ นี่มีหมัดน้ำแข็งด้วย ถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็มีอันนี้ด้วย เฮ้ย ใช้ได้ สุดยอด สุดยอด เราไปดูที่ เอ่อ คอลเลกชันกันดีกว่า ถือว่าถ้าค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ สำหรับผม อุ้ย มีนี่ด้วย ปีเขียว สุดๆ คร่าวๆก็ประมาณนี้ เราไปดู
Alpha Wolf, baby!
ผู้หญิงดีกว่า ผู้หญิงจะ ดูดีป่าวะ
Agora o bicho vai pegar.
ดูเถอะ ผู้หญิงก็ โอ้ ผู้หญิงเยอะนะ นี่มีหัวไฮไลท์ด้วย อืม แต่ไม่มีแว่นไฮไลท์นะ เหมือนจะไม่แลกเนาะ น้องๆ เออ ก็ถือว่าครบละ อืม รหัสนี้ก็สุดละกัน อุ้ย ขั้น ขั้นเหลืองด้วย เหลือขั้นหนึ่งนะฮะ อืม เฮ้ย เอาไปแลกเลยละกันเนาะ แม่งไม่ เวลาไม่ใช่ของตัวเองเอาไปแลกแม่งเลย อันไหนวะ นี่ นี่ โอเค นี่เราได้หัวไฮไลท์แล้ว โอเค ถือว่าครบนะฮะ มีเซตปาโตเปล่าวะ กางเกงปาโตอะ ไม่มี สุดยอดนะครับ ถือว่าก็ใช้ได้นะรหัสนี้ เอาไงดีอะทุกคน เอาตามจริงนะ ก็ไม่อยากจะซื้อหรอก แต่แบบในเมื่อแบบบางครั้งอะ บางครั้งของมันต้องงี้เว้ย ก็ จัดเลยละกันนะครับ เดี๋ยวจะทำการซื้อ แต่คลิปนี้ทุกคนอย่าลืมไปโหลดเกมที่ผมบอกไปก่อน เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะ ก็ไปโหลดกันด้วย ใครอยากได้รหัสก็ไปโหลดเอานะครับ เดี๋ยวผมจะสุ่มแจกนะครับ ได้แน่นอน ไม่ต้องกลัวว่าไม่ได้ มันได้อยู่แล้ว แล้วใครได้ก็ ก็ใครได้ก็บอกด้วยนะ รหัสอะ ขอสัก สิบไลค์ ยี่สิบไลค์พอคลิปนี้ แต่แบบ แต่แบบว่าไงอย่าลืมไปโหลดเกมด้วยที่สำคัญน่ะ ขอแค่นั้นแหละ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปเนี้ยขอแค่นี้ละกัน บ๊ายบาย